แล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำโต๊ะจีนนะครับผมฝีมือเชฟกระทะเหล็กนะเชฟป้อมทำเองทุกเมนูนะครับผมจาก 10,000 เหลือ 6,500 นะครับผมเพราะว่า 11,000 มันขายไม่ได้ขายไม่ได้
หนึ่งล่อนเก่ง สองกระเด้าเก่งเพราะว่าเสร็จแล้วเราก็ต้องกระเด้า
เยอะมาก
เฮ้ยเนื้อหมูนุ่มมากครับ
ๆนุ่มจริง texture ตอนกัดเส้นเข้าไปอ่ะ คือมันดีมาก เส้นแบบ อร่อย
อร่อยมากบอล นี่ดูกุ้งครับ อร่อยมาก อร่อยจริง
อร่อยสัตว์เลยว่ะ แม่
ของกู
อ๋อ เย็ดไม่อร่อยเหี้ย
เดี๋ยว สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เราพามากันที่ร้านเชฟป้อมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยอาหารจีนนะครับผม กูเรียกผิดปะวะ อาหารจีนประเทศไทยนะแล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำโต๊ะจีนนะครับผมฝีมือเชฟกระทะเหล็กนะเชฟป้อมทำเองทุกเมนูนะครับผมก็ลดราคาจาก 10,000 เหลือ 6,500 นะครับผมเพราะว่า 11,000 มันขายไม่ได้ขายไม่ได้แพงแพงหยอกหยอกคืออันเนี้ยเป็นโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับผม 6,500 แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าโต๊ะจีนราคา 6,500 บาทรสชาติไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วล่ะแม่งอร่อยอยู่แล้วแม่งอร่อยอยู่แล้วไปเดี๋ยวไปดูในร้าน มาครับผมเข้ามาในร้านแล้วครับผมสวัสดีครับเชฟป้อม
สวัสดีครับ
อันนี้คือเป็นชุด
เมนูอาหารจีนจักรพรรดิครับ
อาหารจีนจักรพรรดิ
ที่เราเรียกจักรพรรดิเพราะว่าราคาเราขายอยู่ปกติ 11,000 เราโปรโมชั่นเหลือ 6,500
ทำไมลดเยอะจังอะ
ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
รีบมานะผมช่วงนี้ถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจดีแล้วนี่กลับไป10,000นะ
<laughs> 8 อย่างฮะประกอบด้วยซี่โครงหมูเชฟป้อมนะครับผม
ตัวนี้คือเป็น signature เลย
signature อันนี้อร่อยมากกุ้งอบพริกเกลือหม่าล่าแล้วก็ซุปไก่ตุ๋นกระเพาะปลากับโสมป่าดอกกังเช่านะครับ
เป็นปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง ปลาฮื้ออบขาหมูจักรพรรดิอันนี้แนะนำเลยนะฮะต้องมาทานกับมันโถนะครับมันโถที่นี่มีชื่อมากปลาเก๋าดำนึ่งซีอิ๊วฮ่องกงนะครับซีอิ๊วนี่เราก็สั่งมาจากฮ่องกงแล้วก็รสชาติ
แต่ปลาเก๋านี่มาจากเจ้าสมุทรหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอ้ยอย่าไปพูดถึงลูกชายผมแม่งเขา แล้วก็บะหมี่ฮกเกี้ยนซอส XO บะหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยผัดมันจะจืดหน่อยใช่ไหมเราเพิ่มความเข้มข้นความเผ็ดเข้าไป
ด้วยซอส
ด้วยซอส XO
XO
นะครับผมฟ้าซางหมูกับบัวลอยงาดำอันนี้เป็นเมนูดั้งเดิมของบอกก็ได้เป็นภัตตาคารเทียนเทียนถั่วบดแล้วก็ใส่นมใส่ครีมลงไปนะครับแล้วก็น้ำตาล
สั่งเป็น à la carte แยกได้ไหมครับถ้าไม่
ไม่ได้คือความยุ่งยากสมมุติถ้าเกิดว่าเรารับจองมาเยอะๆเนี่ยมาสั่งพวกนี้มันต้องทำทีละจานออกมาแขกบางท่านเนี่ยสั่งเป็น à la carte มาเราก็ต้องคิดอีกราคาหนึ่ง ใช่ไหมแล้วพอ ไปสั่งตัวนี้ตัวนี้เข้าไป4อย่างราคาไป 6,500 โวย
อ๋อ อ๋อ คือใน à la carte มันจะแพงกว่าตัวเซ็ตโปรโมชั่น คือบางตัวผมจะบอกบางตัวคือสั่งได้ อย่างตัวเนี้ยเขาจริงๆตัวเนี้ยไม่เรียกว่าสั่งคือเมนูตัวเนี้ยคือขายดีอยู่แล้ว
ครับ
มันจะมีอยู่ในร้าน ซึ่งแบบเชฟป้อมบอกถ้าปกติในร้านก็จะขายอยู่ 4 ชิ้น
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซ็ตโปรโมชั่นก็คือ
10 ชิ้น
10 ชิ้น เราจะพาเชฟไปแจกสูตร เป็นตัวนี่นะครับผมซี่โครงหมูเชฟป้อม
เอาไม่รอเจ้าสมุทรก่อนเหรอ
ไงนะครับ
ไม่รอเจ้าสมุทรก่อนเหรอ
เจ้าสมุทรเดี๋ยวเขามาตอนชิมเลยเชฟ
โอเคโอเคครับ
งั้นเชฟจะวุ่นวายมากในครัว เชฟจะอยู่แบบไม่สุขเลยนะ
ไม่พักนี้แกตัวใหญ่
ทำไมอะ
ตั้งแต่แกมาแข่งท็อปเชฟมาตัวใหญ่เดินเต็มครัวเลย
ท็อปเชฟ ไม่ได้หมายความว่าตัวใหญ่นะแกแบบ เมื่อก่อนมาเจอเชฟป้อมนี่
แกรีบๆมาเดี๋ยวนี้แก
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อนะคำแรกเดินมา
ไอ้ป้องไอ้เป้กระเด็นหมด
อ๋อเป้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเชฟป้อมในครัวครับผม ก็เดี๋ยวอันนี้เชฟจะเริ่มทำ
ซี่โครงหมูเชฟป้อม
ซึ่งเป็น signature หนึ่งในเมนูที่จะอยู่ในตัวโต๊ะจีนจักรพรรดิด้วย
ครับผม ใช่ตอนแรกที่แขกถามหา
อันนี้
ว่าทำไมมันนุ่มจัง
ทำไมนุ่มจัง
ขั้นแรกเนี่ยเราต้องเอา พวกสมุนไพรเนี่ยไปต้มก่อน
อบเชย
อบเชยโป๊ยกั๊กนิดหน่อย อันนี้ไม่ต้องใส่มากนะครับ มันเหม็นแล้วก็พริก
ชี้ฟ้า
อันนี้ก็หั่นได้เลย
เชฟใช้ขวานหั่นเหรอเชฟ
ใช่เพราะเดี๋ยวมันทำนี่ทีเดียว ขึ้นช่าย
อันนี้คือเชฟแจกสูตรด้วยเหรออย่างนี้คนเอาไปทำเองที่บ้านนี่เขาไม่มากินเชฟแล้วนะเนี่ย
ครั้งนี้ โอ้ยมันแหม อันเนี้ย เนื่องจากหมูเราที่เรานุ่มมากเนี่ยมันเกิดจากกรดจากตัวนี้ที่เราต้มเอาน้ำมาด้วย
เราสามารถใช้สับปะรดได้ไหมครับเชฟ
สาลี่ ได้เราใช้ด้วยความเป็นกรดของสับปะรดเนี่ยมันแรงคนใช้ไม่เป็นนี่ก็อย่าไปใช้เพราะบางทีมันทำให้ยุ่ยเลย
ใช่ใช่
ผลไม้ที่เป็นด่าง ที่นิยมใช้อยู่คือมะละกอมะละกอในเวลานุ่มก็จะนุ่มแบบนุ่มๆไปเลยนิ่มก็จะนิ่มสับปะรดเนี่ยเอนไซม์ในเนื้อก็จะขาดยุ่ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นครับคนโบราณก็ถึงบอกห้ามกินสับปะรดกับมะละกอพร้อมกัน
ห้ามกินคู่กัน
เพราะว่าบางทีคนไม่รู้ทานไปฟาดตอนเช้ากินสับปะรดด้วยกินมะละกอด้วยมันค่าเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็จะใส่น้ำไป
น้ำหมักนะครับ
อันนี้คือน้ำซอส
น้ำซอส อันนี้แค่ดูว่าส่วนผสมนี่กูก็ปวดหัวนะ เพราะว่าจริงๆมา ซื้อกินง่ายกว่า
เครื่องหมักอันนี้มันจะหอม หมักด้วยเนี่ยสาลี่นะครับ บางอย่างเนี่ยเรียนรู้ไม่หมดฮะอาหารเนี่ย
มันเยอะมากนะเชฟเนาะ
ใช่มันไม่ได้ทำระเบิดคุณทำผิดทำถูกคุณก็กินได้แต่มันไม่ระเบิดตายแน่นอน
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นช่าย อันนี้เพื่อให้มีกลิ่น น้ำเพิ่มอีกหน่อยนะครับ
ครับผม
การทำให้หมูนิ่มเนี่ย เราจะใช้วิธีโบราณนะครับเราจะไม่ใช้ไปซูวีหรืออะไรเราจะใช้ทำมาให้เอนไซม์ก็ออกมา
คือทุบ
วิธีเนี้ย สู้ฟันที่สุดแล้วและอย่างหนึ่งถ้าคุณทำแบบสดนี้ texture ของมันเนี่ยความเป็นหมูของมันก็ยังอยู่ นี่รู้ยังว่าทำไมใช้นี่
ใช้ขวานสับเนื้อด้วย
ใช่
ถ้าไม่กินโต๊ะจีนเมนูนี้ก็มีเสิร์ฟในร้าน
ใช่ตัวนี้ส่วนมากถ้ามาอาราคาเนี่ยเขานิยมสั่งกัน
ตัวนี้เลยเป็น
ครับ
signature ที่เชฟป้อมบอกว่ามาแล้วสั่งกันเกือบทุกโต๊ะนะครับผมตัวนี้
ก็จะมีเครื่องปรุง ผงกะหรี่ผงพะโล้ อูมามิ
ผม
อูมามิอูมามิ
เกลือน้ำตาลชูรส
วันนั้นเชฟโพสอยู่ใช่ไหม
แล้วก็รู้ยังว่าอะไรอันตรายที่สุด
พี่น้องบอกคนใส่ ไงพ่อ
น้ำตาลอันตรายที่สุด
มันไม่ดีในเรื่องสุขภาพก็คือน่าจะแบบพวก
ไม่ในวัตถุดิบมันอะใช้มันสำปะหลังทำขึ้นมาเป็นตัวก่อ
โซเดียมแค่นั้นนะ
คราวนี้คนเราผมพูดใครฟังก็ฟังไม่ชอบหน้าอย่าด่ากันศัพท์ทางอาหารขึ้นมาในศัพท์เป็นทางการขึ้นมาคนไม่กล้ากินผงชูรสโมโนโซเดียม
กลูตาเมต
กลูตาเมต
อันนี้คือหมักเลย อันนี้เป็นพวกไอ้ผลไม้ผักที่เราเอาไปปั่นแล้วก็คั้นน้ำออก
ใช่ ใช่ ใช่
ผสมกับเครื่องเทศที่เชฟป้อมใส่เมื่อกี้
ใช่ ใช่
เชฟทำให้
ไข่ขาว แล้วเราก็จะหมักไว้นอกตู้เย็น
นอกตู้เย็น
ประมาณ5 ชั่วโมงแล้วก็เข้าตู้เย็น
ไปกลับพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่
โอเค
ไม่แล้วมีที่หมักเสร็จแล้วมา
อ๋อ
อ๋อ
น้ำซอสก่อน
น้ำซอสที่เมื่อกี้เนี่ยเราใส่เครื่องปรุงไปอ่ะไอ้เครื่องที่ไปต้มเนี่ยลมกินอยู่
ครับ หอมหอม
นี่ก็จะหอมตอนนี้เราก็จะมา เบสมันก็คือซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
นะครับอันนี้ก็เป็น HP ซอสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
นะครับ เป็นเลียนเพลินนะเลียนเพลินบางคนเรียกซอสตากระต่ายถ้าไม่มีใช้ซอสตาไก่งวงก็ได้
คือ
เอาไปต้มคนได้
อ๋อนี่คือถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
นี่ ทำเสร็จแล้ว
อ๋อ
เอาซี่โครงหมูมา
อันนี้5 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเราได้เป็นตัวนี้
เอากระทะนี่ให้ร้อนนะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเพื่อให้น้ำมันร้อนเป็นอนูนะครับ แล้วก็เทน้ำมันออก อันนี้ก็ใส่น้ำมันเข้าไปใหม่ ลักษณะทำอาหารประเภทนี้ที่เราใส่สีเพื่อเพิ่มสีสัน
ครับ
ใส่น้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานเนี่ยพวกนี้จะปล่อยเขา ทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ต้องให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไหม้โดยเราไม่รู้ตัว ที่ภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียนวอกเซีย หนึ่งล่อนเก่ง สองกระเด้าเก่ง
กระเด้าเก่ง
เพราะว่าเสร็จแล้วเราก็ต้องกระเด้า รสชาติพอดีความเงางามพอดี
หอมมาก หอมมากหอมมากซี่โครงหมูจักรพรรดิเชฟป้อมนะครับผมก็เดี๋ยวมันจะมีเมนูอีกทั้งหมดกี่อย่างนะครับเชฟ
ทั้งหมด8อย่างนะผม
8อย่างไปเดี๋ยวไปดูว่าเมนูจะมีอะไรบ้างไปบนโต๊ะครับ มา
อันนี้นะครับอันนี้เป็นน้ำซีอิ๊วฮ่องกงนะครับเป็นสูตรฮ่องกง สูตรนี้20 กว่าปีไม่เคยเปลี่ยนแปลงอร่อย
อร่อย
ให้เชฟแนะนำเมนูบนโต๊ะก่อนคือมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
อันแรกเนี่ยเป็นซี่โครงหมูเชฟป้อมนะครับที่ เราทำวันนี้มีการ cooking ให้ดู นะครับ อันที่สองก็จะเป็นกุ้งอบเกลือหม่าล่า
กุ้งอบพริกเกลือหม่าล่า
ครับอันที่สามก็จะเป็นซุปกระเพาะปลาเห็ดถั่งเช่านะครับเห็ดถั่งเช่า
อุ้ยไก่เป็นตัวตัวเลยนี่ ใช่ปะ
ใช่ฮะหลังจากทานซุปแล้วเราก็จะมาเป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งเสร็จแล้ว
ขาหมูเป่าฮื้อ
ขาหมู เห็ดมอรัลแล้วเป่าฮื้อ กินกับ มันโถนะครับผม
โคตรดีอ่ะสวย
ยายยงชอบกินมันโถ
อันนี้แค่ดูก็รู้เลยว่าอร่อย
อร่อย
อันนี้ก็จะเป็นปลาเก๋านะครับปลาสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียก ปลากระลังปลากระลังเนี่ยจะเขาอยู่ตามปลากระลัง
อ๋อ
แถวนั้นนะ
เวลาดำน้ำอ่ะปลาเก๋าเนี่ยจะชอบแบบออกมาไก่
อ๋อมันเลยเรียกว่าเก๋า
ใช่
เก๋าเหรอ
เก๋า
ไม่คุณอะเก๋า
ก็พอตัว
เดี๋ยวใจเย็น
ตัวนี้
เส้นหมี่ผัดซอสไดโอนะครับมันก็จะเป็นเส้นหมี่ฮ่องกงผัดคล้ายๆหมี่ฮกเกี้ยนแต่เราใส่ความเผ็ดของซอสไดโอลงไปเพื่อความจัดจ้านขึ้นอันนี้ก็จะเป็นของหวานนะฟ้าซางหูฟ้าซางนี่ก็แปลว่าถั่วลิสงหูนี่ก็คือการบดให้ละเอียด
อันนี้ให้คุณดูด้วยตาเปล่าก่อนคุณว่ามันเยอะไหม
เยอะมาก เยอะมาก
อันนี้คือ 6,500 บาทได้หมดนี่เลย
แล้วดูไม่ใช่จานเล็กๆนะแต่ละ
คือมันใหญ่นะ
จานใหญ่เยอะมาก นี่คืออาหารจีนฝีมือเชฟป้อม
เชฟแนะนำว่าให้เริ่มจากเมนูนี้ก่อน
ได้ครับคุณ
เป็นเมนูซี่โครงหมูเชฟป้อม
วันนี้เราจะเป็นกรรมการปะ
ไม่น่าจะเป็นกรรมการ
เป็นนักชิม
เราเรียกว่าเรามาแนะนำร้านอาหารดีๆให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
ถึงจะเหมาะสมกับเรามากกว่า
เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเดี๋ยวมันมาด่า
วางยาไว้อย่างเงี้ย
เฮ้ยเนื้อหมูนุ่มมากครับ
นุ่มจริง หวานอร่อย
อร่อยไหม
นุ่ม นุ่มหวานทำ แทบจะละลายเลยอ่ะ
แล้วมันนุ่มมาก มันมีความหวาน มากินที่ร้านอ่ะ อันเนี้ยสามารถสั่งเป็นตัว à la carte ได้แต่ว่าถ้า à la carte อาจจะมี4ชิ้นแต่ถ้าแบบมาเป็นเซตแบบโต๊ะอย่างเงี้ย ก็คือ10ชิ้นก็คือ
เยอะมากนะอยากให้เห็นว่าเยอะมากเนี่ย
เยอะ
นุ่มเหมือนเป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้ย
กัดนิดเดียวก็ละลายแล้วว่ะ
กล้องมันฉ่ำมากอ่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
บะหมี่ฮกเกี้ยนผัดซอส XO ครับ
เขาบอกว่าอาหารจีนเป็นอาหารที่ผัดต้องมีความพอดีห้ามสุกไปห้ามช้าไปห้ามเร็วไปบอกเลย
ในพวกอาหารจีนอ่ะส่วนใหญ่เขาจะคลุกโดยการใช้ wok คือ กระทะใหญ่
ทำอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นกระทะใหญ่ที่เหมือนร้านพวกอะไรเป้
แต่เจ้าตอนกัดเส้นเข้าไปอ่ะ คือมันดีมาก เส้นแบบ
ไอบอลเอ้ย
บอล อร่อย
อันนี้แล้ว
เส้นเขาเรียกว่าอะไรมันกรุบหนุบหนุบแต่ไม่ใช่เส้นแข็งอ่ะไม่ใช่เส้นเละ
ไม่เป็นอร่อยจริง
อร่อยมากแล้วก็สำคัญอย่างนึงก็คือ
อร่อยจริงอร่อยจริงผมจะได้กินพวกหมี่อย่างเงี้ยเวลาเขาทำพวกเทศกาลกินเจป่ะ
ใช่
แล้วเราจะไม่ชอบ เราจะไม่ชอบเพราะว่ามันรสชาติมันจะจืด แต่นี่คือรสชาติแบบเข้มข้น
texture เส้นดีมาก
มันพอดี
ยังจะเดินมา
แต่กล้องก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะกล้องก็ไม่ได้ตาม
เอาแค่เสียง
พี่ฟังอันนี้เป็นกระเพาะปลา
ตัว
นายกขึ้นมา โอ้โหนี่คือแบบ มาทั้งตัวจริง
ๆ
แต่เจ๊ป้อมบอกว่าอันนี้มันอาจจะราคาไม่ได้แบบแรงเท่าแบบในตู้
เป็นเกรดแบบไม่ได้สูงแต่ก็คือกระเพาะปลาแท้
เป็นซุปแบบซุปทองเคลียร์ๆเลยนะครับผม
ชิมซุปแบบ
มันมีกลิ่นพวกเครื่องยาจีนด้วยป่ะ มันจะเป็นขมๆนิดตอนปลายๆป่ะ แต่ผมลองกระเพาะปลาก่อนเลย
เขาเรียกว่ากลมกล่อม
กระเพาะปลานุ่มมาก
เป็นซุปที่ผู้ดีมากอ่ะ
กุ้งอบพริกเกลือหม่าล่า คือมึงจะรวมทุกอย่างอยู่ในจานตั้งแต่เมนูแรกจนถึงสุดท้ายอ่ะ food blogger ครับ นี่ดูกุ้งครับ อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม
มันอร่อยมาก
น้ำตาจะไหล
เผ็ด
ไม่ใช่ อร่อยมาก
ไอตัวซอสอร่อยมาก อันนี้คือฝีมือของเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนใช่ไหม
อร่อยจริง
เหมือนเป็นอีกเวลหนึ่งของ
กินแล้วมีความสุขอ่ะ
อร่อยจริง
มันแบบ มันซาบซึ้งอ่ะ
เป็ดปักกิ่งครับ หนังบางไม่มีแบบไขมันเลยนะ
อะไรอ่ะใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยรับแป้ง
ไหนกินยังไงเป็ดปักกิ่ง
บอล อร่อยมากบอล
กินเลย
มันโถ
เห็ดอะไร
เห็ดเมาแล้ว
เห็ดมอเร็ว
เมาเหรอ
เฮ้ยมันคือขาหมูชิ้นเดียวแต่ว่าเขาแบบ สไลด์มาเป็นแบบ อย่างเงี้ย
เป็ดปักกิ่งยังอยู่นะ
เอาให้ฟังลองอันนี้มันกินคู่กัน
เหรอ
ลองคำเดียวเลย
คำเดียวเลย
ยังไม่หมดเลย
ก็กลืนดิกลืน กลืน
ชอบอม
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 อมข้าวเหรอ
ปลาเก๋าดำกับซีอิ๊วตัวนี้คือ20 ปีครับ
อันนี้เดี๋ยวฟังกินนี้ก่อน
นี่ครับ ดีจริงซีอิ๊วอร่อยมาก
เหรอ
นะช้อนเอาขึ้นไหม
ต้องเปลี่ยนจานอีกแล้วเหรอ
เหี้ยแดกข้าวต้องสอนด้วยเหรอวะ
พ่อแม่เราแกฉัน
อันนี้คือข้างบนเขาจะมีเป็นหมั่นโถไว้ใช้กินกับไอตัวนี้นะแล้วก็นี่บัวลอย นี่ครับเป็นบัวลอยงานะครับผมก็คือถ้าอยากจะมากินต้องมากินที่นี่นะครับผม ไอ้เนี่ยอร่อยมาก อร่อยยิบหายเลย
เหรอ
อร่อยแบบอร่อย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  มึงกินดูดิ อร่อยปะ อันนี้อร่อยครับ อร่อยจัดเลย
อร่อยบัวลอย
อันนี้อร่อยจัดเลยบอล
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
มันเป็นเหมือนไอ้นี่เนี่ยซีรีแลก
มันจริงๆมีถั่วบด
เหมือนซีรีแลกแล้วก็ผสมถั่วบดลงไป ขนมตุ๊บตับ
อารมณ์อย่างนั้นนะ ลองบัวลอย
อร่อยเคยกินอ่ะอันนี้อร่อยมากอร่อยสัตว์เลยว่ะ แม่
ของกู
นะ อ๋อ เย็ดไม่อร่อยเยี่ย
เดี๋ยว กล้าพูดได้แบบเต็มปากเลยว่าถ้าสมมติว่า FC
อร่อยมาก
ตามมากิน รสชาตินี้คือผมว่าทุกคนต้องชอบ เอาแบบไม่อวยนะไม่อวยนะ
ให้ เฮียยงเลือก1 2 3ชอบอันไหนมากสุด
ถ้าชอบที่สุดนะ
อืม
ผมชอบหมูแดงอันดับหนึ่ง
อ่ะ
รองลงมาจะเป็นตัวหมี่
อ่ะ
แล้วก็อันดับ3นะ
อืม
ขนม
ของทางหมูแดงอันดับ1หมี่อันดับ2กุ้ง
เอากุ้ง
3อันนี้อันดับ4แถม
เอาบอก3
<laughs>
เหมือนไม่ชอบอาหารจีนด้วยเหตุผลที่เราบอกไปว่ามันเลี่ยนมันจืดแล้วก็มันแบบมันอะไรเงี้ย
ให้มาร้านนี้
มาร้านนี้ คือถ้าสมมติว่าคนจะไม่มากินเซตนี้ก็ได้จริงๆเขาก็จะมีเป็นเมนู à la carte อีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าให้เราแนะนำก็คือเซตนี้จริงๆมันคุ้มมากๆ
มันคุ้มมาก
6,500 บาทได้8อย่างที่วางอยู่คนก็ถามว่ามึงไม่ได้กินเลยอันนี้คือเขาวางเกิน
ไม่ได้อยู่ บางเอิญไม่ได้อยู่ในเซ็ตแต่ว่าเราชิมซะหน่อยไหม
เขาวางเกินไม่อยู่ในเซต มันคืออะไร
คืออะไร
กะเพราเหรอ เฮ้ยมันมีผัดไอใส่พริกไทยดำหรือเปล่า เชฟครับอันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนั้นเนื้อเป็ดจากปักกิ่ง
พริกไทยดำ
อ๋อ
เนื้อตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อของเขายังอยู่ในเซตนี้ด้วย
ก็คือรวมอยู่ในเซตก็คืออย่างที่เชฟบอกว่าตัวหนังมากินอย่างนี้แล้วตัวเนื้อของเขาจะเอามาทำ
คุ้ม คุ้มและอร่อยมากๆอร่อยแบบสุดๆ
คือแนะนำว่าต้องรีบมากิน
ครับ
คือมันอยู่ไม่นานใช่ไหมเชฟ
มันก็อยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ครับชุดแรกที่เราโฆษณาไปเขามาทานแล้วก็มาสองครั้งแล้ว
ติดใจ
เขาก็อยากได้รสชาติใหม่ๆแต่ก็เราก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยน
อ๋อ
เพราะว่ามันเปลี่ยนทีเนี่ยเราต้องไปคุยกับซัพพลายเออร์ด้วยขอราคาเขาอะไรเขาทุกอย่าง ข้าวของเชฟเนี่ยจะเป็น คนไทยทานอาหารจีนเราทำอาหารจีนเราก็ต้องทำรสชาติให้เข้าอาหารแต่คนไทย
ไทยอยากให้เชฟ
ติดต่อได้ที่เพจเราจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมหรือว่าเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
028778900
เราเปิดตั้งแต่ 10:30 น.
10 โมงครึ่ง
นะครับถึงบ่าย 2 แล้วก็เปิดอีกที
รอบนึงก่อน
5:30 นถึง 4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เราก็จะ ต่อเนื่องไปกลางวันด้วย
ต่อเนื่องไปเลยกลางวันก็เลยไม่ปิดเลย
แต่ว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังทั้ง
จริงๆจริงๆผม ก็เดี๋ยวไว้เทปหน้านะผมเราจะไปทำอะไรฝากติดตามด้วยนะผมแล้วก็ฝากติดตามเชฟป้อมด้วยนะเร็วๆนี้จะมี TikTok ด้วยนะผมฝากไว้ให้ก่อนเลยบังคับเชฟทำนะฝากติดตามฟังโกะด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับบาโกะ
เฮ้ยคุณช่องอะไรอ่ะ
บาโกะโอเคแล้ว
บาโกโอเคนะครับผม
บางโกะเดี๋ยวนี้หลังๆมีคนทักผิดเยอะแล้ว
นะ ช่องบาโกะ
ตอนเนี้ยใช่ว่าเป็นบาโกะ
อ่ะวันนี้ประมาณนี้ไว้เทปหน้าจะมีอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ